สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรแบบง่ายๆกันนะฮะ กับตุ้มข้างซูเปอร์ทูนะฮะ ตบหน้า นะครับ นี่นะฮะ ทำอย่างไร ทำยากไหม ไปดูกัน สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับ คือตัว กันชนหลังมันตินะฮะ จะเป็น FRP หรือ High Grade ได้หมดเลยนะครับ จะเป็นของปีไหนรุ่นไหนได้หมดเลยนะฮะ ไม่มีจำกัดนะครับ โครงซูเปอร์ทูเนี่ย มันจะมีรูนะฮะ แล้วรูโครงอื่นได้ไหม เดี๋ยวผมค่อยมาเทียบเนาะ ก็ เราจะใช้รูด้านหลังนี้ยึด 2 รูนี้ ฉะนั้นเราจะทำการปาดตัวสิ่งที่จะเกี่ยวกับล้อออกนะฮะ ก็คือส่วนตรงนี้ตัดออกนะฮะ ตัดออกไปเลยนะครับ จน เพื่อความชัวร์ก็ให้ถึงตัวขีดยาวๆเนี่ย ตัดออกไปเลย นะครับผม หลังตัดแล้วจะได้ทรงประมาณนี้นะฮะ ก็ จะหลบล้อได้นะครับ อย่างนี้นะฮะ ตรงนี้จะไม่โดนล้อเลย ก็คือจากนั้นก็ทำอะไรต่อ ก็คว้านรูหลบน็อต นะครับ 4 จุดนะฮะ 1 2 3 4 เพราะอะไร เพราะว่า เวลาเราใส่ไว้ใต้รถเนี่ย ถ้าเราไม่หลบน็อตเนี่ยโอกาสที่หัวน็อตจะไปขูดกับตัวล้อสูงนะฮะ ฉะนั้นต้องทำตัวหลบน็อตไว้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรื่องวิธีใส่นะฮะ ก็ใส่ไม่ยากนะครับ หาบูทนะฮะ บูทความยาวน่าจะเป็นบูทสั้นๆประมาณนี้นะฮะ ใส่ยังไงก็ หลังจากเราคว้านรูแล้วนะครับ ก็ใส่เข้าไป ปกติเหมือนที่เคยใส่นะฮะ หาตัวน็อต เตเปอร์แบบสั้นๆนะครับ เพราะว่า รูตรงเนี้ย พอสอยไปปุ๊บ ตรงนี้ติดนะฮะ มันไม่มีรูเสริมต่อนะครับ ฉะนั้นก็หารูแบบสั้นๆเอานะฮะ น็อตยาวขันทะลุได้ไหม ก็ขันได้นะครับ แล้วถ้าเป็น อะไรนะ สมมติรถตัดหน้าทำยังไงก็ได้นะฮะก็ แค่วางตัวดามไว้ก่อนแล้วก็เอาตัวนี้ซ้อนเข้าไปอีกทีนะฮะ ได้เหมือนกัน แล้วก็หาบูทที่พอดีพอดีนะฮะใส่เข้าไป โอเค ได้ละ ดูสูงไปเนาะ ถ้าสูงไปก็ลดขนาดบูทให้มันสั้นลงได้นะฮะเพราะว่าอันนี้ดูเหมือนบูทมันจะยาวไปนิดนึงนะฮะ โอเคทำไงต่อเดี๋ยวดูกัน ทีนี้ก็ทำการร้อยตุ้มนะครับ ใส่เสาไปนะฮะ ใส่เสาไป ใส่แหวน แหวนใส่ทำไมแหวนไม่ใส่ก็ได้จะใส่ก็ได้เพราะว่าที่ผมใส่เนี่ยเพราะผม จะใส่กันคายนะฮะ ว่าแหวนนี้ไว้รองกันคายก็เพราะว่าไม่อยากให้ ตัว รูกันชนเป็นรอยนะฮะ มีผลอะไรไหมก็ไม่มีนะครับ ไม่มีผลอะไรเลยนะฮะ มีผลอย่างเดียวแค่ไม่สวยนะฮะ แล้วก็ใส่ตุ้มนะครับ ตุ้มสลิมนะฮะ อันนี้ถ้าแรงตบตุ้มไม่พอเพิ่มความยาวของเสาได้นะฮะ เสร็จแล้วประมาณนี้ โอเค คลิปนี้จะจบหรือยังยังไม่จบเดี๋ยว ติดไหม ไม่ติด ขึ้น จำได้ไหม ขึ้นได้ ติดนิดหน่อย แต่ไม่มีผล เอ๊ะ ไม่ติดดิ ติดไหม ไม่ติดนะฮะ ไม่ติด รอดได้นะฮะ ขึ้นแบงค์ล่ะ แบงค์ ไม่ติดนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้จบจริงๆเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ชอบถูกใจกดติดตามได้ สนับสนุนค่าอะไร กดสมัครสมาชิกหรือช่วยดูโฆษณาผมระหว่างจะเริ่มคลิปก็ได้นะฮะ หรือท้ายคลิปก็ได้นะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ